Good morning ค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ Paris อยู่ที่ภูมิภาคคันไซของญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งคันไซก็จะมีจังหวัดพวกโอซาก้า นารา เกียวโต เฮียวโก มิเอะ ชิงะที่เราไปมาแล้วก็วาคายามะค่ะ ตอนนี้ Paris อยู่ที่วาคายามะนะคะ เดี๋ยว Paris จะไปหาอาหารเช้ากินที่ท่าเรือวาคายามะเผื่อจะมีอาหารทะเลสดๆค่ะ Paris เห็นป้ายบอกทางแล้วนั่นไงเขาบอกให้ตรงไปก็จะไปถึงท่าเรือวาคายามะค่ะ ไปหาของกินกันค่ะ ปารีสถึงที่ท่าเรือแล้วทุกคน ถ้าฝนไม่ตกท้องฟ้าไม่ครึ้มก็คงจะสวยกว่านี้เนาะ อันนั้นคือตลาดขายปลาค่ะเพื่อนๆแต่คงจะปิด แล้วปารีสต้องไปหาของกินตรงไหนเนี่ย โอ้ นั่นไงร้านอาหารอยู่ข้างบนเขานู่นน่ะ มีพระอยู่บนเขาด้วยอ่ะ อย่างกับเมืองไทยเลยอ่ะ ต้องไปทางนี้ใช่ไหมเนี่ย เดินขึ้นมาจนถึงข้างบนแล้วทุกคน ทำไมมีความรู้สึกว่าบรรยากาศมันเหมือนภัตตาคารจีนยังไงไม่รู้ ทำไมมันเงียบเงียบเชียบเชียบไม่เห็นมีใครเลยอ่ะ เขาเปิดปะเนี่ย อ๋อ ก็มีคนแฮะข้างนอกเงียบเชียว เดี๋ยวพาริสจะสั่งอันนี้ แล้วก็อันนี้จ้ะ เดี๋ยวไปดูว่ามันคืออะไร โอ้ โอ้ บรรยากาศก็ดีเพื่อนๆดูสิ ดูวิวด้านนอก อ๋อ ดูสิ น่ากินใช่ไหม มีหัวใจด้วย น้องกุ้ง น้องแซลมอน มีวาซาบิ มีโชยุ ซอยซอส ซอส ซอยซอส แล้วก็โตฟุ เต้าหู้ ตอนนี้กินเสร็จแล้วเราไปต่อจุดหมายต่อไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ ญี่ปุ่นจะมีปราสาทอยู่มากมายเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวหลักของเมืองนี้ก็คือ ปราสาทวาคายามะนี่แหละค่ะทุกคน ปราสาทแห่งนี้จะไม่ได้ดั้งเดิมเหมือนปราสาทฮิโคเนะที่ปารีสไปมาที่จังหวัดชิงะนะคะ เพราะว่าเสียหายหลายครั้งทั้งการสู้รบในประเทศเอง แล้วก็จากสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ นั่นไง เห็นแล้ว โอเค ต้องมีความเดินเก่งหน่อยอ่ะ จริงๆ ปราสาทที่นี่เขามีโครงสร้างที่เรียกว่าเรนริสึชิกิเทนชุคาคุก็คือปราสาทที่มีการเชื่อมอาคารต่อกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ซึ่งมีปราสาทเพียงไม่กี่แห่งในประเทศญี่ปุ่นที่สร้างแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ซื้อตั๋วตรงนี้เหรอ ได้ตั๋วแล้วค่ะเพื่อนๆ เดินเข้ามาข้างในแล้วทุกคน ก็ซื้อตั๋วเข้ามา 410 เยน ตรงโถงทางเดินจะมีประดับรูปปราสาทต่างๆในญี่ปุ่นค่ะ อันนี้โอกินาวา อันนี้เป็นนางาซากิค่ะ อันนี้ที่จังหวัดคุมาโมโตะ ส่วนอันนี้ก็นางาซากิค่ะ อันนี้ซากะ อันนั้นก็โออิตะ อันนี้ก็จังหวัดซากะค่ะ อันนี้ฟุกุโอกะ อันนี้ก็ฟุกุโอกะ อันนี้โคจิ อันนี้เอฮิเมะ อันนี้ก็เอฮิเมะ อันนี้ก็ที่จังหวัดเอฮิเมะเหมือนกัน แล้วก็เอฮิเมะอีกแล้ว ส่วนอันนี้คากาวะค่ะ
แล้ว ดูวิวสิคะ วิวเมือง wakayama นะ อันนี้ จุดที่เราอยู่คือ ปราสาทวาคายามะนะจ๊ะ วิวรอบเมือง วันนี้ท้องฟ้าก็ครึ้มๆเพราะว่าฝนตก นี่มีให้ดูวิวได้ เสีย100 เยนตรงเนี้ย อันนี้ก็อีกด้านหนึ่งของตัวปราสาท ดูจากหลังคา หน้าตาเหมือนแบบว่าเป็นไม้ไผ่ป้องๆต่อกันเนาะ
ป้อมปราสาทสูงสุดที่ปารีสยืนอยู่เรียกว่าเทนชุคาคุค่ะ มีอาคารหลักและอาคารรองอีก 3 หลัง ที่เชื่อมต่อกันด้วยระเบียงทางเดินค่ะ มองจากด้านบนลงไปก็จะเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะเพื่อนๆ ลมแรงมาก
ตอนนี้ปารีสออกมาจากปราสาทวาคายามะแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังจะเอารถไปขึ้นเรือ Ferry ข้ามฟากค่ะ เดี๋ยวเราจะจอดรถลงไปซื้อตั๋วก่อน แล้วก็ไปขึ้นเรือกันค่ะ
ได้ตั๋วมาแล้วจ้า ก็คือเป็นราคาของ รถยนต์1คันบวกคนขับ แล้วก็บวกผู้โดยสารอีก1คน นั่นแหละคือเรือของเรา คุณเรือจ๋าลองรอน้องก่อนนะ
เรามามีประสบการณ์เอารถขึ้นเรือข้ามฟากญี่ปุ่นกันค่ะเพื่อนๆขึ้นไปข้างบนกันเลย กว้างอยู่นะคะเพื่อนๆมีเก้าอี้นั่งด้านนอกด้วย โอ้โห ข้างในกว้างอยู่นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศเหมือนตอนไปโรงพยาบาลเลยอะ <laughs> แสงไฟอะ อันนี้เป็นห้องของคนขับรถบรรทุกให้พักผ่อนค่ะ
โอ้ยทำไมกล้องทั้งสั่นทั้งเบลอเลย ทางขวามือมีจอทีวีให้นั่งดูมีเก้าอี้โซฟาให้นั่งค่ะ แล้วก็มีโซนที่แบบว่าสำหรับนอนราบนั่งราบกับพื้นได้ด้วย
นี้เป็นโซน VIP ค่ะเพื่อนๆ ก็คือจ่ายเงินคนละประมาณ 200 ถึง 300 บาทแล้วแต่ช่วง แล้วก็สามารถเข้าไปนั่งเก้าอี้ VIP ในโซนนี้ห้องแอร์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเปิดประตูเข้าไปแอบดูกันเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวพาริสขอตัวไปเล่นเกมก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพาไปเดินชมต่อค่ะ นี่เพื่อนๆเราอยู่บนเรือนะคะ เรากำลังจะข้ามฟากจากภูมิภาค Kansai นะคะ ใช้เวลา 2 ชั่วโมงข้ามไปที่ shikoku ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังออกจากเรือแล้วค่ะทุกคน เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆบรรยากาศของเรือ Ferry ข้ามฟากของญี่ปุ่น เหมือนของที่ไทยไหมคะ สำหรับวันนี้พาริสลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ